เกาะติดทุกขอบสนาม เคลียร์ทุกข่าวกีฬาที่คุณอยากรู้ สด ใหม่ ทันใจ ในรายการ สนทนากับจ่าแฉ่ง
สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพครับ สนทนากับจ่าแฉ่ง ดำเนินรายการโดยสมชายกรุสวนสมบัติ ประจำวันเสาร์ที่ 30 กรกฎาคม 2565 มาพบกับท่านผู้ฟังอีกครั้งใน www.zoomzogzag.com ใน YouTube และก็ใน Facebook ครับ ปกติเราก็จะพบกันในสื่อเหล่านี้ครับ วันจันทร์ถึงวันศุกร์ครับ 12 นาฬิกาโดยประมาณ ก็จะนำลงสู่ YouTube และก็ Facebook สามารถติดตามรับฟังได้ครับ เพียงพิมพ์คำว่าสนทนากับจ่าแฉ่งเป็นภาษาไทย หรือจะพิมพ์คำว่า Zoomzogzag เป็นภาษาอังกฤษก็ได้นะครับ เมื่อฟังแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็มีคอมเมนต์ด้วยก็จะขอบคุณยิ่งครับสำหรับวันนี้ครับวันเสาร์ที่ 30 กรกฎาคม 2565 นั้น ปกติก็ไม่มีคิวที่เราจะสนทนากัน เพราะเราจะว่ากันจันทร์ถึงศุกร์นะครับ แต่ว่ายกเว้นในช่วงที่มีการแข่งขันกอล์ฟไทยกอล์ฟหญิงไทยเรานะครับ รายการสำคัญสำคัญสาวไทยเราโชว์ฟอร์มได้ดี เราก็จะนำมานะครับเสนอให้ท่านผู้ฟังได้รับทราบความเคลื่อนไหวแบบวันต่อวัน ก็เลยมาเป็นพิเศษในวันนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ แม้ว่าจะเป็นวันหยุดวันเสาร์ก็ตามนะครับ แต่ว่าก็จะจำกัดอยู่เพียง 2 เรื่องเหมือนที่เมื่อวานนะครับท่านผู้ฟังครับ เรื่องหนึ่งก็จะเป็นเรื่องเศรษฐกิจนะครับ เรื่องของน้ำมันเรื่องของหุ้นอะไรต่างๆ ซึ่งอยากให้ทราบความเคลื่อนไหวไว้ และก็มาสู่เรื่องราวของกอล์ฟเน้นไปที่กอล์ฟหญิงโดยตรงเลยครับ ว่าผลการแข่งขันเมื่อคืน ซึ่งเป็นวันที่ 2 นะครับของรายการ The Scottish Open นั้นเนี่ยจบลงอย่างไรสาวไทยคนไหนผ่านการตัดตัวไปสู่ 2 วันสุดท้ายกันบ้าง เดี๋ยวเราก็จะมาสรุปกันครับ แล้วก็มีแถมกอล์ฟโน่นกอล์ฟนี่ซึ่งแข่งวันแรกไปด้วยนะครับท่านผู้ฟังก็เพียง 2 เรื่อง 2 ราวที่จะมาพบท่านผู้ฟังในวันนี้ครับ ก็มาเริ่มจากเรื่องแรกเลยครับท่านผู้ฟังครับมาเรื่องของน้ำมันเรื่องของหุ้น ซึ่งเป็นเรื่องที่เราได้ติดตามกันอย่างใกล้ชิดมาโดยตลอดนะครับ ก็ปรากฏว่าเช้าวันนี้ก็คงไม่ใช่ข่าวดีนะครับสำหรับเราที่ใช้น้ำมันนะครับท่านผู้ฟัง ราคาน้ำมันดิบที่นิวยอร์กครับ WTI บวกถึง2เหรียญ20 เซนต์ต่อ 1 บาร์เรลทีเดียว และขึ้นมาเป็น 98 เหรียญ62 เซนต์ต่อ 1 บาร์เรลครับ ส่วนเบรนท์ที่ลอนดอนบวก2เหรียญ87 เซนต์นะครับเพิ่มขึ้นเป็น 110 เหรียญ กับ 1 เซนต์ต่อ 1 บาร์เรล โอ้โห เพิ่มขึ้นเยอะเลยนะ 2 วันนี้เมื่อวานก็บวก วันนี้ก็บวกครับท่านผู้ฟังครับสำหรับเหตุผลนั้นก็อย่างที่เรียนกันว่าจริงๆ แม้ว่าสหรัฐจะขึ้นดอกเบี้ยไปแล้วนะครับท่านผู้ฟังการขึ้นดอกเบี้ยนั้น น่าจะมีผลในการเหยียบเบรกในการที่จะทำให้เศรษฐกิจสหรัฐนั้นเนี่ย ชะลอลงนะครับอาจจะรอลง อาจจะไม่ถดถอยแต่ก็ต้องชะลอ อาจจะต้องมีคนตกงานมีอะไรแต่นิดหน่อย ซึ่งก็จะทำให้ความต้องการในการใช้น้ำมันนั้นน่าจะลดลงนะครับตามหลักแล้วราคาน้ำมันควรจะคงที่หรือลดลงนะแต่ก็ปรากฏว่าเนื่องจากว่าทางด้านของมีปัญหากันนะครับในเรื่องของที่บอกว่า มันไม่เป็นไปตามนั้นนะครับเพราะว่าเรื่องของ supply และเรื่องการผลิตเนี่ยยังเป็นปัญหามากแม้ว่า demand เนี่ยอาจจะลดลงบ้างแต่ว่าในแง่ของ supply และปริมาณการผลิตมีปัญหาเรื่องสงครามยังไม่หยุดนั้นปริมาณจากรัสเซียก็คงจะน้อยลงในขณะเดียวกันเนี่ยก็ไม่แน่ใจว่ากลุ่ม OPEC Plus นั้นเนี่ยจะบวกนะครับ การผลิตเพิ่มขึ้นหรือไม่เขาจะประชุมกันนะครับในสัปดาห์หน้าเพื่อจะตกลงกันว่าจะขยายการผลิตหรือเปล่าและถ้าหากไม่ขยายการผลิตเนี่ยการที่ยังมีความยุ่งยากที่เรื่องของรัสเซียและรวมทั้งปริมาณการผลิตต่างๆก็ขยายกันได้ไม่เต็มที่ก็น่าจะทำให้ด้านการผลิตนั้นมีปัญหาถึงแม้ว่า demand จะลดลงบ้างความต้องการจะลดลงบ้างก็อาจจะลดลงไม่เท่ากับเรื่องของปริมาณการผลิตซึ่งยากลำบากตรงนี้แหละครับที่ทำให้นักลงทุนเรื่องน้ำมันมองว่าราคาน้ำมันนั้นเนี่ยจำเป็นต้องขึ้นนะฮะเพราะมันของมันน้อยไงก็ต้องขึ้นก็เลยทำให้ขึ้นถึง2เหรียญ20เซนต์เมื่อเช้าที่นิวยอร์กและขึ้น2เหรียญ87เซนต์ที่ลอนดอนด้วยเหตุนี้ครับท่านผู้ฟังครับในขณะเดียวกันหุ้นของสหรัฐก็ขึ้นอย่างระเบิดเถิดเทิงต่ออีก1วันนะครับจากเมื่อวานนี้ดาวโจนส์บวก316จุดครับปิดที่ 32,845 จุด S&P บวก58จุดปิดที่ 4,000 กับ 130 จุดและ NASDAQ ก็บวกถึง228จุดปิดที่ 12,391 จุดด้วยความเชื่อมั่นแม้ว่าอย่างที่บอกเศรษฐกิจอาจจะชะลอลงแต่เขาเชื่อว่าแบบนี้เนี่ยทางแสดงว่าสหรัฐอาจจะไม่ปรับดอกเบี้ยแบบสูงๆอีกนะ 0.75 อาจจะเป็นการขึ้นสูงครั้งสุดท้ายอะไรของเขาก็เชื่อกันไปอย่างนั้นก็เลยทำให้ความเชื่อมั่นว่านะครับเมื่อไม่ขึ้นมานะฮะเรื่องของหุ้นเรื่องของอะไรก็ยังไว้วางใจได้ราคาหุ้นก็เลยกลับมาบวกกันยกใหญ่นะครับท่านผู้ฟังครับก็มองว่าถ้าเป็นอย่างนี้ในอนาคตเศรษฐกิจมันก็จะไม่ชะลอตัวลงมากทุกวันนี้แม้ว่าจะมีรายงานว่าชะลอตัวแต่ว่าก็อาจจะเป็นการชะลอที่รับได้ ก็เลยทำให้ตลาดมองในแง่ดีอีก1วันก็กระฉูดกันขึ้นมานะครับท่านผู้ฟังนั่นก็เป็นเรื่องราวของหุ้นและทองคำนะครับส่วนทองคำของเมื่อเช้านี้ก็บวกไป13เหรียญ50เซนต์ต่อ1ออนซ์ปิดที่ 1,782 เหรียญ70เซนต์ต่อ1ออนซ์ครับนี่ก็คือเรื่องของข้อมูลด้านเศรษฐกิจในเช้าวันนี้ครับที่อยากจะนำมากราบเรียนเสียเลยปกติเราจะไปรายงานกันในวันจันทร์นะฮะเนื่องจากที่ได้มาจัดพิเศษในวันเสาร์เราก็เอาเรื่องนี้มาแถมไว้ด้วยแต่วันจันทร์จะกลับมารายงานอีกทีเผื่อท่านผู้ฟังที่ไม่ได้ฟังก็จะได้ทราบนะครับว่าโดยเฉพาะเรื่องน้ำมันเนี่ยที่มันขึ้นมาถึง2เหรียญกว่าๆทั้ง2ตลาดนั้นจะเป็นปัญหาของเราครับก็เตรียมตัวรับการขึ้นราคาน้ำมันในบ้านเราต่อไปได้เอาละครับท่านผู้ฟังจากนี้ไปเรามาดูเรื่องราวของ The Scottish Open กันนะครับเขาเรียกกันว่า TRUST Golf Women's Scottish Open นะครับท่านผู้ฟังครับก็เล่นกันมาแล้ว2วันเมื่อคืนสำคัญอย่างยิ่งวันที่2มันจะ เรียกว่าชี้ขาดว่าใครจะได้ผ่านการตัดตัวไปสู่2วันสุดท้ายครับบ้างนะครับเราก็มาดูในเรื่องของสถานภาพทั่วไปกันก่อนผู้ที่เล่นได้ดีสุดๆเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาก็เป็นลิเดียโคนั่นเองครับจากนิวซีแลนด์ครับเธอทำได้อีก-7หรือ7 under เป็นทั้งหมด-14ครับหรือ14 under ขึ้นนำเป็นอันดับที่1แล้วในขณะนี้ดูโง่เฮงแล้วลิเดียโคมาดีเหลือเกินครับส่วนอันดับที่2ก็ยังเป็นริเลียวูครับจากสหรัฐอเมริกาเมื่อวานนี้ทำได้อีก5 under รวมแล้วก็เป็น12 under เกาะเป็นที่2กันอยู่ส่วนที่3คืออุนฮีจีจากเกาหลีครับได้11 under รวมกันและที่4ร่วมนะครับมี2คนแต่ต้องขีดเส้นใต้ไว้สำหรับคนนี้ที่จะมาติดตามให้กำลังใจกันอย่างเรียกว่าหนักหน่วงกันต่อไปครับเต็มที่กันต่อไปครับนั่นก็คือวิชนีมีชัยโปรของเรานะครับท่านผู้ฟังวิชนีมีชัยเมื่อวานนี้ทำระเบิดเถิดเทิง7 under เลยวันเดียว7 under มีอยู่แล้ว3 under จึงกลายเป็น10 under ขึ้นเป็นที่4ร่วมนะครับในตารางเห็นธงไทยชัดเจนอยู่ในขณะนี้ครับท่านผู้ฟังครับร่วมกับใครร่วมกับสาวเชื้อไทยอีกแหละนะครับก็ถือว่าเป็นคนไทยแหละแต่ว่าเธอไปเกิดที่ฝรั่งเศสก็เป็นฝรั่งเศสเซลินบูเทียครับท่านผู้ฟังคุณพ่อคุณแม่อพยพไปจากเมืองไทย 100% เซลินบูเทียก็ทำได้อีก3 under เป็น10 under ครับเป็นที่4ร่วมกันถ้าจะพูดว่าที่4ร่วมวันนี้เนี่ยไทยทั้งคู่ก็น่าจะได้นะคนหนึ่งไทยแท้ๆวิชนีมีชัยแต่อีกคนหนึ่งก็มีสายเลือดไทยคือเซลินบูเทียนั่นเองครับถัดไปก็จะเป็นที่6ร่วมมี 3-4 คนได้แก่อลิสันรี9 under นะครับจากสหรัฐอเมริกาเลโอนี่ฮามนะครับเลโอนี่ฮามคนนี้จากเยอรมันครับก็9 under อีกคนหนึ่งแล้วก็ฮิวจูกิมจากทางด้านของเกาหลีก็9 under อีกคนหนึ่งนะครับและส่วนทางด้านของไฮจินชอยวันนี้ล่วงมาอยู่ที่9 under เธอทำได้แค่-1เมื่อวานนี้รวมจาก-8ในวันแรกก็ทำให้ไฮจินชอยคู่แข่งของอัธยานั้นอยู่ที่-9ครับท่านผู้ฟังครับก็ถือว่าล่วงลงไปในขณะที่คู่แข่งอีกคนหนึ่งนารินอันน้องใหม่จากเกาหลีคนเมื่อวานก็เล่นดีครับแต่ว่าวันก่อนเล่นดีครับแต่เมื่อวานนี้นะครับ ได้มาอีก-2ได้มาอีก-2ก็กลายเป็น-8ก็ถือว่ามาอยู่อันดับที่10ครับท่านผู้ฟังนั่นก็เป็นเรียกว่าใน scoreboard ดูจากภาพรวมก็จะเห็นว่าเมื่อมองโป๊ะลงไปจุดเด่นก็คือลิเดียโคขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่งแล้วแล้วก็จุดเด่นอีกหนึ่งก็คือว่าสาวไทยเราอยู่ใน10คนแรก2คนครับนั่นก็คือวิชนีมีชัยนะครับท่านผู้ฟัง-10แล้วก็มีจัสมินธิดาภาสุวรรณบุระอีกคนหนึ่งครับเมื่อกี้ลืมรายงานไปจัสมินหรือธิดาภาเมื่อวานได้4 under ก็กลายเป็น8 under นะครับตอนนี้เป็นที่10ร่วมครับที่ร่วมมีหลายคนแต่ว่าเธอเนี่ยโดดเด่นขึ้นมาเป็นคนที่เรียกว่าอยู่ใน leaderboard เห็นชัดเจนในหน้าหนึ่งเลยเพราะฉะนั้นก็จะเห็นธงไทยอยู่2ธงครับเอาละนั่นก็เป็นภาพรวมจากนี้ไปไปดูสถานภาพของสาวไทยคนอื่นครับก็ปรากฏว่าคนถัดไปได้แก่ชเนตตีวรรณแสนครับท่านผู้ฟังครับทำได้5 under ครับจึงกลายเป็น6 under ขึ้นมาเป็นอันดับที่21ครับชเนตตีนะครับชเนตตีวรรณแสนนะครับดูคนถัดไป คราวนี้เป็นพรอนงค์เพชรล้ำเมื่อวานแค่ even par แต่ว่าเธอมีอยู่แล้ว-3เมื่อ even par ก็ยังเป็น-3จึงผ่านการตัดตัวอย่างสง่างามครับที่อันดับที่40ร่วมครับท่านผู้ฟังแล้วก็มาถึงคนนี้แพตตี้ครับประพังกรท่านผู้ฟังที่เคารพครับเราเอาใจช่วยเธอมาตลอดแพตตี้นะครับขอให้วงสวิงเธอกลับมาขอให้ความโดดเด่นของเธอกลับมามันหายไปไหนเมื่อวันแรกนั้นเนี่ยเราใจหายใจคว่ำนะครับเธอออกถึงเรียกว่าบวก4เลยแต่ท่านผู้ฟังครับเมื่อคืนนี้ประพังกรทวัฒนกิจหรือแพตตี้ของเราตีได้6 under เลยครับ6 under ครับพรวดขึ้นมาเลยท่านผู้ฟังหักกบลบบวก4ก็เลยกลายไปเหลือ-2ทำให้เธอผ่านการตัดตัวเข้าสู่รอบนี้ด้วย55ร่วมครับเป็นที่55ร่วมครับแม้แต่เว็บไซต์ของ LPGA ก็พาดหัวชมเชยครับบอกว่าแพตตี้ claw back คือว่าคลานกลับมาแล้วหรือว่ากระโจนกลับมาแล้วนะครับทำได้ชื่อกระทั่งผ่านการตัดตัวเอาเรื่องของเธอมาเป็น story หน้าหนึ่งเลยนี่ก็คือแพตตี้ประพังกรนะครับมาได้เมื่อคืนนี้-6วันเดียว-6วันเดียวก็เลยกลายเป็นว่า ได้-2เลยเพราะเธอบวกอยู่4ใช่ไหมครับก็เข้าการตัดตัวไปแล้วถัดไปครับเป็นใครเอริยาจุฑานุกาลเมื่อคืนก็ตีดีครับได้มาอีก-3นะครับเธอมีอยู่แล้วเจอเข้าไปเธอบวก2อยู่นะพอได้มา-3จึงกลายเป็น-1เพราะฉะนั้นเอริยาจุฑานุกาลก็เป็นที่68ร่วมผ่านการตัดตัวไป1คน มาดูอีกคนนึงครับอภิชยายุบลนะครับ-1ครับเมื่อวานนี้นะก็ได้-1นี่แหละเพราะวันก่อนนั้นเธอได้ even par ก็ได้-1ก็ผ่านการตัดตัวไปที่68ร่วมไปอีกครับมาดูอีกครับคนนี้เป็นปัณรัตน์ครับปัณรัตน์ธนผลบุญญารัตน์ก็ปรากฏว่าเธอตีบวก1แต่อย่างไรก็ตามวันแรกมีอยู่-2ก็เลยเหลืออยู่-1เป็นที่68ร่วมผ่านการตัดตัวไปอีก1คน และสุดท้ายเป็นโมริยาจุธานุการครับโมริยาจุธานุการนั้นเมื่อวานตีบวก2แต่ว่าเธอตุนไว้-3จึงเหลือ-1ก็เป็นที่68ร่วมผ่านการตัดตัวไปอีกเป็นคนสุดท้ายนะครับท่านผู้ฟังก็ไป9คนแล้วแต่ท่านผู้ฟังที่เคารพครับ3คนนี้ไม่ผ่านการตัดตัวครับไม่ผ่านการตัดตัวครับเราเริ่มจากอาฒยา ฐิติกุลสาวน้อยขวัญใจของเรา เมื่อวานนี้นะครับออกบวก1นะฮะทั้งวันตีบวก1นะทั้งที่มาเล่นตอนเช้าซึ่งทุกอย่างนั้นเป็นปกติแล้วแต่ว่าจะเป็นด้วยอะไรก็แล้วแต่เถอะอาฒยาบวก1นะครับท่านผู้ฟังเพราะฉะนั้น even par อยู่เมื่อบวก1ก็จึงกลายเป็นบวก1และบวก1ก็คือการไม่ผ่านตัดตัวเป็นคนแรกเลยนะครับท่านผู้ฟังถัดไปก็จะเป็นปาจารีครับท่านผู้ฟังครับปาจารีอนันต์นฤการเมื่อวานเล่นสุดยอดทำได้ถึง5 under แต่ว่าวันแรกปาจารีนั้นพลาดท่าไปบวก8อยู่คงจำกันได้เพราะฉะนั้นถึงแม้ได้คืนมาตั้ง5นะ-5เนี่ยไม่ใช่ธรรมดานะแต่ปรากฏว่ามันก็ยังเหลือบวก3เพราะฉะนั้นเธอก็เป็นที่108ก็ตกรอบไปเช่นเดียวกันไม่ผ่านการตัดตัวและสุดท้ายก็เป็นตรีฉัตรแจงกลับนะครับ ตรีฉัตรนั้นเนี่ยบวก2ครับและมีอยู่แล้วบวก1จึงกลายเป็นบวก3ก็ไม่ผ่านการตัดตัวรวมความแล้วที่ไม่ผ่านการตัดตัวของไทยเราจาก12คนที่เข้ารอบไปไม่ผ่าน3คนครับมีอาฒยา ฐิติกุลบวก1เป็นที่89ไม่ผ่านการตัดตัวปาจารีแม้จะลบ5แต่ก็ยังบวก3เป็นที่102นะครับไม่ผ่านการตัดตัวและตรีฉัตรครับบวก2เท่ากับบวก3ไม่ผ่านการตัดตัวเพราะเป็นที่102ล่วงไป3คนนะครับก็เป็นที่น่าเสียดายนะฮะเราผ่านมาถึงเรียกว่า8คนสิใช่ไหมเราไปแข่ง12 9คนสิแข่ง12ผ่าน9ล่นไป3นะครับนี่ก็เป็นภาพที่เกิดขึ้นเมื่อคืนที่ผ่านมาครับแต่ว่าท่านผู้ฟังครับไม่ว่าจะอะไรเกิดขึ้นนี่คือบทเรียนสำหรับอาฒยา ฐิติกุลนี่เป็นครั้งแรกนะครับเท่าที่เราติดตามกันมาที่เธอไม่ผ่านการตัดตัวใน LPGA ของฤดูกาลนี้นะครับ จ่าแฉ่งเองก็ไม่นึกไม่ถึงระหว่างที่ไม่มีการถ่ายทอดก็พยายามดูสกอร์ของเธอไปตลอดนะครับแม้ว่าจะไปเรียกว่าท่องเที่ยวอยู่เมื่อวานนี้เป็นวันหยุดก็ไปท่องเที่ยวกันแต่ว่าก็เปิดดูตลอดเวลาเอาเป็นยังไงถึงไหนอย่างไรแล้วก็ใจหายครับก็เธอตีล่อแร่ล่อแร่อยู่อย่างนั้นนะครับท่านผู้ฟังครับเรียกว่า9หลุมแรกเนี่ยเธอออกจากหลุม10นะฮะ มันบวก1พอบวก1เนี่ยจ่าแฉ่งก็ไม่สบายใจละ เพราะอะไรไหมเพราะว่าการกลับไปเล่นหลุม1เนี่ยเมื่อวานสถิติของเธอหลุม1สู้เล่น9หลุมหลังไม่ได้แต่พอมาเล่นหลุม9หลุมหลังก่อนในวันนี้กลับทำไม่ได้ดีถ้าอย่างนี้เนี่ยพอไปเล่นหลุม1ซึ่งไม่ค่อยดีอยู่แล้วมันจะไม่ค่อยดีใหญ่นะแล้วก็จริงอะฮะเธอเล่น9หลุมแรกกลับไปเล่นหลุม1นะฮะซึ่งเป็น9หลุมหลังของวันที่2นี้ก็ทำไม่ได้จริงๆในสุดแล้วก็จบที่บวก1อย่างที่ว่านะครับทั้งหมดนั้นนะครับเธอก็ทำไปเรียกว่า4โบกี้กับ3เบอร์ดี้ทั้งหมดนะครับ18หลุมแล้วก็แปลว่ายังบวก1อยู่เมื่อบวก1ก็ต้องตกรอบไปก็เป็นเรื่องที่น่าเสียดายแต่ก็อย่างไรก็ตามครับท่านผู้ฟังก็คงจะต้องเป็นบทเรียนที่ทางด้านของอาฒยาจะต้องได้เผชิญสักวันหนึ่งนะครับนี่คือสัจธรรมของกอล์ฟอย่างที่จ่าแฉ่งพูดอยู่เสมอมันจะมีขึ้นมีลงมีคงที่นะครับแล้วก็ทำอย่างไรเมื่อลงแล้วเราจะรีบให้มันหยุดแล้วก็กลับมาเร็วที่สุดนั่นคือสิ่งที่อาฒยาจะต้องทำเพราะบทเรียนนี้เธอจะต้องเจอ จะต้องเจออย่างแน่นอนเพราะว่าไม่ว่านักกอล์ฟยิ่งใหญ่ขนาดไหนมันจะต้องมีวันออฟจะมีวันที่เทกระจาดลงไปเลยก็เล่นแบบชนิดที่ว่าเหมือนกับคนเล่นไม่เป็นนะแต่ว่าอย่างไรก็ตามเขาก็จะหยุดหยุดแล้วก็กลับมาใหม่ถ้าเราดูไทเกอร์วูดส์เป็นหลักแล้วก็จะเห็นครับช่วงที่เขาตกต่ำในยุครุ่งโรจน์นะก็ตกต่ำแบบไม่ผ่านการตัดตัวก็เคยมีแต่ไทเกอร์วูดก็จะไปสงบสติอารมณ์แล้วค่อยๆไปกลับมากลับมาแล้วก็กลับมาครั้งแล้วครั้งเล่านะครับกลับมาอีกล่วงอีกกลับมาอีกล่วงอีกนะฮะเป็นอยู่อย่างนี้แต่ว่าจะกลับมาได้เร็วกว่าคนอื่นแล้วก็มาได้แรงเช่นเดียวกับในอดีตก็จะทำให้เขานั้นอยู่ยงคงกระพันตลอดกาลแต่ก็มีบางคนที่จ่าแฉ่งศึกษามาอย่างสเตซี่ลุยส์เนี่ยเป็นคนที่จ่าแฉ่งชอบมากนักกอล์ฟหญิงของสหรัฐอเมริกาเคยเป็นมือหนึ่ง เสร็จแล้วพอวันหนึ่งเนี่ยทางด้านของสเตซี่หลุยส์ก็ off และหลังจากนั้นสเตซี่หลุยส์ไม่เคยกลับมาอีกเลยจนป่านนี้เซเกหลุยส์ก็ยังไม่กลับก็เป็นเรื่องที่น่าเห็นใจว่าเอากลับมาไม่ได้แต่อย่างลิเดียโคก็เป็นอีกคนหนึ่งที่น่าศึกษาเธอขึ้นสูงสุด คืนสู่สามัญสูงสุดสามัญหลายครั้งและตอนนี้กำลังจะกลับมาคืนฟอร์มอาจจะไม่สูงสุดเป็นอันดับหนึ่งแต่เห็นชัดเจนว่าลิเดียโคกำลังมาแรงนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นกับกอล์ฟแล้วก็อยากจะให้สิ่งเหล่านี้มาเป็นกำลังใจให้แก่อาฒยาครับปลอบใจเธอเพราะไม่เป็นไรการตกรอบหรือการไม่ผ่านการตัดตัวนั้นเป็นธรรมดานะมือหนึ่งของโลกแม้แต่ไทเกอร์วูดซึ่งยิ่งใหญ่เหลือเกินก็ยังร่วงมาแล้วและเหมือนกับคนอื่นๆก็เป็นของธรรมดาแต่ทำอย่างไรจะหายเร็วนะฮะจะช่วยกัน กอบกู้จิตใจให้มันกลับมาเหมือนเก่าและอย่าให้วงสวิงเราเสียอย่าให้เป็นเหมือนหลายๆคนที่พอร่วงแล้วร่วงแล้วก็ออกทะเลไปเลยตอนนี้สิ่งเหล่านี้คล้ายๆจะเกิดขึ้นกับแพตตี้ เกิดขึ้นกับแพตตี้มา 2-3 ครั้งแล้วแต่เมื่อคืนนี้แพตตี้ธวัฒนกิจได้โชว์ฟอร์มว่าเธอยังมีฝีมืออยู่นะเธอยังกลับมาได้นะ การกลับเข้ามาได้ของเมื่อคืนของแพตตี้เป็นนิมิตหมายที่ดีอาจจะไม่ชนะในรายการนี้ไม่เป็นไร นะครับเรายังมีความหวังโดยเฉพาะอาทิตย์หน้านั้นเป็นรายการที่สำคัญ นะครับ The Open หญิงเนี่ยเป็นสำคัญเป็นเมเจอร์สุดท้ายสุดยอดสำคัญกว่านี้มองในแง่ดีอีกมองอีกมุมหนึ่งก็คือว่าเอาละอาฒยาเธอไปพักเสียนะฮะอย่าไปคิดถึงมันของการเล่นข่าวนี้ลืมนะครับค่อยๆฟิตค่อยๆสงบจิตสงบใจนะครับตีเบาๆซ้อมเบาๆทำใจให้สบายๆถือว่าเราซ้อมหนักไปแล้วตอนกลับมาบ้านเมื่อช่วงที่ว่าปิดระยะยาวหยุดระยะยาวอยู่พักหนึ่งเมื่อสักต้นเดือนนะเราก็เอาอย่างนั้นกันแล้วกันแล้วทำใจให้สบายสู้ไปเก็บตัวนะครับเลิกไปก่อน2วันพักก่อน2วันแล้วเดี๋ยวเตรียมตัวไปสู้ในรายการหน้าดีกว่านี่คือสิ่งที่อยากจะปลอบใจให้แก่น้องสาวของเรานะครับในวันนี้ก็บอกว่าน้องจีนไม่เป็นไรครับนี่คือสิ่งที่น้องจะต้องเรียนรู้ว่ามันคือสัจธรรมของกอล์ฟก็น้องก็อย่าไปเสียใจมองในแง่ดีถือว่าฉันได้พักผ่อนก่อนแล้วไปลุยสัปดาห์หน้าสัปดาห์หน้าจะสนุกแน่น้องจีนแล้วก็เมื่อเห็นแพตตี้ซึ่งฟอร์มร่วงหล่นเริ่มกลับมาเมื่อคืนนี้ก็จะเห็นแพตตี้ตั้งแต่สัปดาห์นี้แล้วแล้วก็ถ้าเผื่อเธอเล่นได้ดีอีกสัปดาห์หน้าโอ้โหเราเชียร์กันสนุกเลยแต่ถึงอย่างไรท่านผู้ฟังครับรายการนี้เราก็มีสาวไทยเราไป9คนนะเพราะฉะนั้นก็ยังเชียร์ได้สนุกครับเพราะฉะนั้นจงมาเชียร์วิชนีมีชัยกันรบ10อยู่นะครับที่4ร่วมจงมาเชียร์จัสมินนะครับหรือธิดาภาสุวรรณปุระรบ8ครับเป็นที่10ร่วมนะครับท่านผู้ฟัง4ร่วมกับ10ร่วมแล้วมาเชียร์ชเนตีวรรณแสนนะครับลบ5นะครับ 21 ร่วมครับแล้วมาเชียร์เจ๊พรอนงค์ของเรานะครับท่านผู้ฟัง-3ที่10 40 ร่วมนี่มาให้กำลังใจกับสาวน้อยผู้กำลังจะกลับมาแพตตี้นะครับ-2ในขณะนี้นะครับก็กำลังจะกลับมาแล้วโชว์ฟอร์มเยี่ยมมากเมื่อคืนนี้ มาดูกันต่อลุยกันมาเชียร์เอริยาครับก็เอาตัวรอดถือว่าสุดยอดเมื่อคืนนี้น้องทำได้3 under เหมือนกันนึกว่าจะร่วงกลับมาได้มาเอริยาสู้กันนะครับรายการนี้เธอเคยเป็นแชมป์มาแล้วต้องเอาใจช่วยหน่อยนะฮะแล้วเรายังมีนะครับใครอีกมีทางด้านของอภิชยายุบลอาจจะน้องใหม่หน่อยที่จะแฉ่งอาจจะไม่คุ้นก็ออกเสียงผิดบ้างขออภัยด้วยนะครับก็แต่เอาใจช่วยน้องเต็มที่ปนรัตน์นะครับผลธนผลบุญยรัตน์ก็เช่นเดียวกันก็ได้เข้ารอบมาก็เชียร์กันรวมทั้งโมริยาครับถึงตอนนี้ก็ผ่านการตัดตัวมาก็เชียร์เต็มที่นี่คือบรรดาสาวๆไทยเราที่ยังสามารถจะเล่นต่อในคืนนี้และมาดูกันต่อเลยนะครับในคืนนี้ถ่ายทอดดูเหมือนว่าจะทุ่มกว่าๆทุ่มครึ่งอะไรก็มาแล้วยันรีบมาดูกันนะครับให้กำลังใจสาวไทยของเราในการต่อสู้ต่อไปนะครับส่วนทางด้านของอัธยาก็ปลอบใจอีกครั้งหนึ่งว่าน้องอย่าเสียใจทำใจให้สบายถือว่านี่เป็นสัจธรรมของกอล์ฟไปเตรียมตัวในช่วงที่เหลือได้เตรียมตัวมากกว่าคนอื่น2วันไปสู้กันในเกมหน้าครับ The British Open เก่านะหรือ The Open ที่เรารู้จักกันอย่างดีในสมัยนี้ไปเชียร์กันครับเอาละครับนี่คือเรื่องราวของกอล์ฟหญิงเมื่อคืนนะครับและก็เช่นเคยครับเรามาตบท้ายกันด้วยกอล์ฟชายนะครับซึ่งก็มีการแข่งขัน Rocket Mortgage Classic นะครับ PGA Tour ที่ดีทรอยต์เมื่อวานนี้ก็ที่1ก็ไปก็แข่งกัน2คนอยู่เทเลอร์เพนดริดครับกับทางด้านโทนี่ฟีนาววันแรกคู่กันมาแต่เมื่อคืนนี้เทเลอร์เพนดริดฉีกหนีไป-15แต่โทนี่ฟีนาวก็-14เป็นอันดับ2นะครับโดยมีลีฮอสครับเป็นอันดับ3เจ้าตามมาที่-12แต่ที่สำคัญนะครับก็ปรากฏว่ากีรเดชอภิบาลรัตน์ครับท่านผู้ฟังครับเมื่อคืนทำได้-1ก็เป็น-6ก็แปลว่าเป็นที่26ร่วมผ่านการตัดตัวครับก็ยินดีด้วยกับกีรเดชอภิบาลรัตน์นะครับที่ผ่านการตัดตัวเมื่อคืนนี้หลังจากที่กีรเดชไม่ผ่านมาหลายครั้งขอให้ผ่านให้ผ่านแล้วก็จะเอาเชียร์กันก็ผ่านแล้วสำหรับรายการนี้ครับแต่ท่านผู้ฟังครับ อันดับที่26นั่นเองจ่าแฉ่งดูไปก็แปลกใจก็เห็นธงไทยอีกหนึ่งธงประดับอยู่หน้ารายชื่อของคนที่ได้ที่26นั้นชื่อเป็นภาษาอังกฤษใช้คำว่า KK Rimbasut Rimbasut NIMB H เนี่ยตัว H นะ NIMBS A SUT ก็อ่านว่า Limbasut นะ KK เขาคือใครเป็นคนใหม่ที่จ่าแฉ่งไม่รู้จักอันนี้ก็ต้องยอมรับนะอย่างที่เราเรียนกันมาตั้งต้นว่าจ่าแฉ่งก็ไม่ใช่เป็นมืออาชีพอะไรก็เป็นผู้สื่อข่าวกีฬาเป็นคนรักกีฬาคนหนึ่งนะติดตามกีฬาทุกประเภทกอล์ฟก็มาชอบแต่ว่าก็ดูหลักๆใหญ่ๆไม่ได้ดูลึกซึ้งกอล์ฟไทยเราก็ดูแต่เราดูไม่หมดโดยเฉพาะกอล์ฟชายเนี่ยเรายังไม่รู้จักคนอีกเยอะแต่ก็ไม่เป็นไรครับเรียนไปรู้ไปจัดรายการไปมีอะไรท่านผู้ฟังก็แนะนำมาเราก็แนะนำต่อถือว่าเป็นการคุยกัน KK ลิมบสุดเป็นใครธงชาติไทยมาอยู่อันดับที่ 26 ใน PGA วันนี้เป็นครั้งแรกที่จ่าแฉ่งเห็น ก็เลยต้องไปค้น ผลก็ปรากฏว่าจากการค้นมาชื่อไทยของเขาคือเข้มข้นครับ KK นี่คือเข้มข้นเนี่ยนายเข้มข้นเนี่ยนะนายเข้มเข้มเย็นยิ่งของสมัยก่อนอาจารย์ป่วยท่านใช้นามปากกาว่าเข้มเนี่ยจะใช้ท่านใช้โค้ดสมัยเสรีไทยว่าเข้มเย็นยิ่งแต่นี่คือเข้มข้นลิมพะสุดครับลออิมอพอสระอะพะเนี่ยนะแล้วก็พระสุดก็สออุตอลิมพะสุดนะฮะเข้าตามประวัตินั้นบอกว่าเป็นนักเรียนทุนกอล์ฟของมหาลัยนะครับเรียนจบจากมหาลัยแคลิฟอร์เนีย at Berkeley โอ้โหมหาลัยดังนะเนี่ยที่เบิร์กลีย์ในมหาลัยชั้นหนึ่งเลยนะครับของที่สหรัฐอเมริกาจบด้านธุรกิจด้วยนะครับเมื่อปี 2018-2019 แล้วก็ลงไปเล่นทัวร์นะครับเป็นตัวเล่นของมหาลัยด้วยเหมือนกันนะเป็นตัวเล่นของมหาลัยที่เบิร์กลีย์ด้วยหลังจากนั้นเนี่ยก็มาเล่นอาชีพในเล่นทัวร์รองนะครับที่เขาเรียกกันว่า Korn Ferry Tour เมื่อปี 2020 คือปีที่แล้วนะฮะแล้วก็เล่นพอสมควรนะครับเงินรางวัลสะสมเนี่ย <coughs> ได้ไว้ 112,752 เหรียญแล้วนะคิดเป็นเงินก็หลายหลายล้านเหมือนกัน 3-4 ล้านก็ถือว่าเป็นค่าที่จะอยู่ในสหรัฐอเมริกาได้เล่นกอล์ฟต่อได้ละและปรากฏว่า qualify มาเล่นใน รายการ PGA คราวนี้ครับแล้วก็ได้เล่น qualify แล้วได้ qualify มาแล้วก็มาผ่านการตัดตัวได้เงินใช้อีกแล้วเพราะฉะนั้นนี่เราต้องรู้จักเขาไว้นะครับต่อไปเขาก็จะอยู่ใน PGA คนหนึ่งเราก็จะได้ติดตามให้กำลังใจเข้มข้นลิมพะสุดครับท่านผู้ฟังครับใครมีประวัติหรือรู้จักมากมากกว่านี้ก็อย่าลืมนะครับโพสต์มาให้ทราบไว้จ่าแฉ่งก็จะได้มาขยายต่อให้รู้จักกันต่อไปนะครับเอาละครับนี่คือบทเพิ่มเติมของฝ่ายชายเมื่อคืนนี้ที่ไปค้นคว้ามาแล้วก็นำมารายงานด้วยแล้วก็ตบท้ายด้วยข่าวของ NIV Golf นะครับรายการที่ 1 วันที่ 1 เริ่มแล้วนะครับกอล์ฟอุตลุดที่จ่าแฉ่งบอกก็ปล่อยตัวเล่นกันแบบเพลิดเพลินนะครับก็ดูกันหลายคนก็ดูกันทางYouTube เมื่อคืนนี้นะครับท่านผู้ฟังครับผลปรากฏว่าวันแรกจบลงแล้วนะเราเอาของไทยเราก็แล้วกันนะครับท่านผู้ฟังพัชระคงวัดใหม่จบที่-5ครับเป็นที่3โดดเด่นอยู่ในตารางส่วนสดมแก้วกาญจนาจบที่บวก5ครับเป็นที่46ร่วมนะครับเรียกว่ารองบ๊วยพอดีเขามี48คนที่16ร่วม2คนก็บอกรองบ๊วยแหละนะก็บวก5ครับนี่คือวันที่1ครับติดตาม NIV Golf กันต่อนะครับกอล์ฟกบฏที่เราเรียกกันเนี่ยนะก็สนุกเล่นกันแบบมันเพลิดเพลินยิงโอ้โหรายงานดูกันเรียกว่าลานตาเลยนะฮะมาติดตามดูกันต่อนี่คือวันที่1เท่านั้นยังมีวันนี้แล้วก็มีวันพรุ่งนี้ครับ ครับแล้วก็จะรู้ว่าใครจะเป็นแชมป์กันแล้วมาดูกันว่าแชมป์ไม่แชมป์ไม่สำคัญรางวัลเยอะเหลือเกินดูซิว่าพัชระคงวัดใหม่ของเรากับสดมแก้วกาญจนาจะโกยมาอีกคนละกี่ล้านครับนั่นก็คือเรื่องราวของ IIV Golf ครับท่านผู้ฟังครับก็เป็นอันจบวันนี้รายการพิเศษที่จะแจ้งเข้ามา นะครับรายงานเรื่องกอล์ฟเป็นเรื่องหลักนะครับท่านฟังครับก็ขอเชิญติดตามนะครับให้กำลังใจกันครับสำหรับทั้งหญิงทั้งชายด้วยก็ได้นะครับท่านฟังครับเพราะว่าหญิงเราก็หลายคนยังเหลืออยู่อีกหลายคนน่าลุ้นน่าเชียร์ทั้งนั้นและส่วนชายเราก็เรียกว่ามีทั้งที่สหรัฐอเมริกานะครับแล้วก็สหรัฐอเมริกาทั้งหมดเลยเพราะรายการที่ Mortgage Classic นั้นก็แข่งที่ดีทรอยต์นะฮะที่มิชิแกนในขณะที่รายการ LIV Golf นั้นแข่งที่สนามของทรัมป์เลยนะฮะท่านผู้ฟังครับคุณสนามของโดนัลด์ทรัมป์เก่าที่นิวเจอร์ซีย์นะครับท่านผู้ฟังประธานาธิบดีเก่าแข่งกันที่นิวเจอร์ซีย์นั่นก็สนุกทีเดียวนั่นก็มาติดตามกันนะครับท่านผู้ฟังเอาละครับก็เป็นอันว่าหมดหน้าที่วันนี้ครับจะติดตามต่อเดี๋ยวพรุ่งนี้มารายงานกันต่อนะครับว่าผลงานของสาวไทยหนุ่มไทยเราเป็นอย่างไรพบกันวันพรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ
สำหรับใครที่ไม่อยากพลาดสนทนากับจ่าแฉ่งแบบไม่ใหม่สดๆ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ และสามารถติดตามความเคลื่อนไหวได้ทาง Facebook และ YouTube แค่เพียงพิมพ์คำว่า Zoomzogzag ฝากด้วยนะครับ